ของอะไรของใครเนี่ย
ของหนู
ไหนโชว์หน่อย โอ้โหเท่มากเลย
ไปยัง
ปลาหุงเอาอะไรครับ
อะไร เอา
ไอ้ robot เนี่ยเหรอ ดูดีๆนะมีต้องเยอะนะ
ไม่เอาดูเอานี้โอ้เหนือได้ตัวนี้
เอาอย่างเดียวสิเอาหลายอย่างจัง อันนี้หนูเป็นระบายสีครับพอตเตอร์3 ขวบยังระบายไม่เป็นครับโอ้โหเอาด้วยเหรอ
เอานี้ก็ได้ก็ได้
หนูจะไประบายสีเหรอ
แล้วขอเอาวันนี้ พอแล้วแค่นี้พอแล้ว
เอาแล้วเหรอ
เอา รถนี้
เฮ้ย เอาเยอะจังอะเตอร์มีตังค์หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ดูครับโอ้โห มันจะเยอะไปไหม
เอาปืน
เองเอาเยอะไปไหม
พี่คิดออกแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อะไรเนี่ย พอเตอร์พอยัง
พอแล้วครับ
โอเค
แค่สองอันก็
พาหุงพอยังครับ
พอแล้ว
โอเค bye bye ก่อน
รถเต็มเลย
bye bye